เค พร้อมแล้วเนาะอ่ะหัวข้อแรกนะ น้ำเปล่าอยากจะให้ ทุกคน ไปสังเกตชื่อเฟซของตัวเองก่อนอ่าดูชื่อเฟซของตัวเองก่อนตอนเนี้ย ใช้ชื่อไหนอยู่ น้ำเปล่าจะแนะนำให้เลยแล้วกันนะว่าควรที่จะใช้ ชื่อจริง นามสกุลจริงอ่าอันดับแรกเลย หลายคนน่ะสอนไปแบบบางคนไม่ไม่เปลี่ยนเลยไปเปลี่ยน ตอนนี้ถ้าเรายังไม่ได้ชื่อยังไม่ได้ใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงของตัวเองภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ใช้ให้ไปเปลี่ยนนะให้ไปเปลี่ยนเริ่มน้ำเปล่า <laughs> โอเคค่ะให้ไปเปลี่ยนก่อน เพราะว่าถ้าเราใช้ชื่อเฟซไปเรื่อยใช้ชื่อเฟซที่มันดูไม่มีความน่าเชื่อถือใช้ชื่อเฟซแบบบ้องแบ๊วเกินไปใช้ชื่อเฟซที่แบบว่า อ่านแล้วแบบคือใครก็ไม่รู้ รักจริงหวังแต่งอย่างเงี้ยไม่ได้ โอเคไหมคะให้ไปเปลี่ยนอ่ะคนที่ถูกลืมไปเปลี่ยนนะ วันนี้เราจะพูดคุยกันแบบสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้กันไปด้วยเนาะ คนที่ถูกลืมคุณพี่ไปเปลี่ยนก่อน นะคะเพราะว่าให้คิดถ้ากลับกันถ้าเราจะไปซื้อสินค้ากับแม่ค้าสักคนหนึ่งเราก็ต้องเลือกดูที่โปรไฟล์เขาก่อนว่าโปรไฟล์เขาดีไหมน้ำปอจะบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆรู้ไหมคะว่าหลายคนมองข้าม ชื่อเฟซบางคนไม่ได้เลยน้ำเปล่าไปอ่านแล้วมันตลกมากเลยนะ <laughs> ไม่ได้เลยโอเคไหมคะอ่ะ อันดับที่สองรูปภาพอ่า รูปโปร รูปโปรไฟล์เปลี่ยนแล้วค่ะโอเคค่ะดีมากเลยค่ะรูปโปรไฟล์ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนนะ สะดุดสะดุดเหรอ
ไม่
รูปโปรไฟล์ให้ไปเปลี่ยน เอารูปสวยๆหล่อๆขอสวยๆหล่อๆโอเคไหม ไม่เอารูปการ์ตูนรูปหมารูปแมวไม่เอารูปลูกไม่เอา รู้ว่ารักลูกแต่เราก็ต้องหาเงินให้ลูกดังนั้นเอารูปเราขึ้นสวยๆถ้าจะบอกว่ายังไม่มีรูปไหนสวยๆเลยค่ะงั้นวันพรุ่งนี้ให้ตื่นมาแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆแล้วไปถ่ายรูป เป็นรูปโปรไฟล์ทำให้สวยๆหล่อๆแล้วมาขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ โอเคไหมคะไม่ต้องเอารูปป้ายขึ้น ไม่ต้องเอารูปป้าย บี โอ ขึ้นสีทองทองน่ะ สีทองทองที่เป็นรูปเราอ่ะเอ้าแบบมาเข้าไปโอ้ไม่ใช่ ไอ้อันนี้บุญจะมด นะคะอ่า อะไรนะถึงเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ลืมอ่ะ เอ่ออ่าถ่ายรูป นะคะ แบตจะหมด
รูปป้ายบีโอสีทอง
อ่า บี โอ สีทอง รูปป้ายได้ยินชัดเนาะชัดแล้วเนาะน้ำเปล่าเอาหูฟังออก รูปป้าย บี โอ สีทองไม่ต้องเอาขึ้น ไม่ต้องโชว์เกินว่าเราขายของ คือถ้าโปรไฟล์มันดูแบบดูตั้งใจขายของเกินไปอ่ะมันก็แบบไม่น่าเข้ามันดูแบบดูขายของเกินอ่ะดังนั้นให้เอารูปเราก็พอรูปเราสวยๆหน้าชัดๆที่ที่คนเขาเห็นแล้วเขารู้ว่าเป็นเรานะอ่าแล้วก็รูปปก จดแล้วก็เอาไปทำตามนะคะเอาไปปรับเปลี่ยนถ้าใครเอาไปปรับเปลี่ยนน้ำเปล่าบอกเลยว่าได้ผลโปรไฟล์คุณจะดีขึ้นหน้าร้านคุณจะน่าเข้าขึ้น เปลี่ยนแล้วค่ะน่ารักมากเลยค่ะ รูปปก ขอสวยๆสดใส ถ้าใครไม่มีรูปที่เป็นเหมือนของน้ำเปล่าก็แบบเอาเป็นรูปท้องฟ้าเอาเป็นรูปทุ่งดอกดอกเอาเป็นทุ่งดอกก็ได้หรือว่าเอาเป็นรูปรถรูปรถสปอร์ตรูปเอ่อรูปอะไรที่มันเท่ๆที่มันสวยๆอ่ะที่มันดูแบบดูดีอ่ะเข้ามาแล้วแบบโอ้ยหน้าเฟซแบบน่าเข้ามากอะไรเงี้ยโอเคไหมคะให้ไปเปลี่ยนโอเคไหมอ่าต่อไปในส่วนของข้อมูล ข้อมูล ข้อมูลบน Facebook ข้อมูลตรงไหนเดี๋ยวนะขอดูสปีดข้อมูลตรงไหนพี่เข้าหน้าเฟซหน่อย ข้อมูลตรงไหนนะคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ข้อมูลตรงนี้ ทุกคนดูนะทุกคนไปตั้ง status ตรงนี้ คำคมก็ได้ อันไหนก็ได้ที่มันแบบว่าอันเนี้ยน้ำเปล่าก็ตั้งเป็นคำว่าชาสกินเพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ยทำชาสกินแล้วน้ำเปล่าก็ตั้งต่อว่า Droprich Group อ่าให้มันสื่อถึงว่าเราทำอะไร โอเคไหม นะคะแล้วก็ข้อมูลตรงนี้ ทุกคนดูนะหน้าที่การงานเนี่ยเป็น business owner เนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เป็น partner ถ้าหลายท่านในนี้ทุกคนเป็น partner ใช่ไหมทุกคนเขียนว่าเป็น partner ของบริษัท Droprich ก็ได้ทำให้มันมีมูลอะมันมีข้อมูลดูแบบเออดูมีข้อมูลอะไม่ไม่ได้เป็นคนเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เปิดผู้ติดตามด้วย เปิดผู้ติดตามด้วย สลับเดี๋ยวสลับกล้องให้ดูดีกว่ามันไม่ค่อยเห็นเนาะ อ่าดูนะตั้งใจนะคะทุกคน ตั้งใจนะมันสำคัญมากๆอ๋อเอออย่างงี้ไม่เออเนี่ย นะผู้ติดตามเปิดผู้ติดตามแล้วก็แบบมีเนี่ยมีข้อมูลการติดต่อเนี่ยอันนี้ก็เป็น Instagram เนี่ยเป็นลิงก์เป็นอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็เปิดเพื่อนเปิดเพื่อน add เพื่อนให้เต็ม ห้าพัน คนนะคะแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะทั้งหมด ทุกอย่างต้องเปิดเป็นสาธารณะทั้งหมดโอเคไหมคะตรงคำอธิบายใต้รูป <laughs> ตอบให้นะคะเนี่ยเปิดเป็นสาธารณะให้หมด อย่าปิดเฉพาะเพื่อนเพราะว่าถ้าเราปิดเฉพาะเพื่อนอ่ะคนที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราอ่ะเขาจะไม่เห็น รบกวนบอกวิธีเปิดผู้ติดตามเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวน้ำเปล่าจะแชร์ลิงก์ใน YouTube มาให้มันมีสอนวิธีเปิดผู้ติดตามไป search ใน YouTube ก็ได้ง่ายๆวิธีเปิดผู้ติดตาม Facebook มีขึ้นมาสอนเต็มเลยแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครแบบไม่หาไม่เจอหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวน้ำเปล่าจะแชร์ลงมาในในกลุ่มให้เตือนด้วยนะเดี๋ยวกลัวลืมนะแบบขี้ลืม ปีจนน้องกำหวานก็เดี๋ยวอันเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจบไลฟ์ต้องแชร์แบบวิธีเปิดผู้ติดตาม อ่ะ อ่ะโอเคไหมตอนนี้ถึงข้อมูลที่ เอ่อเฟซอ่ะข้อมูลเฟซผ่านไป เนี่ยทุกให้แค่ทุกคนปรับง่ายๆเริ่มต้นแล้วทุกคนสังเกตไหมว่าหน้าเฟซเราเป็นไงดีขึ้นไหมอ่าหน้าเฟซเราสวยขึ้นเนี่ยแค่เราปรับเบื้องต้นแค่เนี้ยมันก็ดีขึ้นละมันก็สวยขึ้นละเฟซโดนปิดกั้นทำยังไงคะเดี๋ยวบอกให้ค่ะ เดี๋ยวบอกให้วิธีแก้ไขการปิดกั้นน่ะไม่ยากเลยอ่ะโอเคตอนนี้เคลียร์หน้าเฟซไปแล้ว ต่อจากนี้นะคะน้าป่าจะสอนการสร้างตัวตน